จะกกินของแซ่บของเ,องเอจอเย็นๆพี่น้นอย สาบายดียิ่ดีแห่งพระสุคู่จุคนยินดีครับช่องบ่าวภูไทยในต่วทางขาป่าหาอยู่หากินคือเก้าทุกคนระหว่างทางไปเราก็หาเลาะหายิงไปเลยทุกคนเลยพอนกพอมูนกกินดอกอันดอกงิ้วทุกคนนี่หแหละตัวหนึง่งนกดำนกมาตอนดอกงิ้วทุกคน เละลอยอันแรกทุกคนนี่ครับตายมีคัทกันทุกคนเลยโอ้ยซิวปีแบบนี้และสิวปีตัวนี้ไงม้าม้านะมา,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 มาทุกคน ปืนไปทุกคนเลยปืนไปแรกปืนปืนไปซ้ายพลาดระบาดหนึ่งทุกคนเลยโอ้สหชิรัยเลยมันนานปากกรายโตนะลมแหงพ่ินะ ลมแหงพวกทุกคนเลยมันจะปายมันซเศีกเนาะมันเสแสววพราวามันได้ช่องกบทุกคนกบมึงยิ้วนะได้ช่องกบกบพึ่งก็ได้ถ้าว่าได้ถ้าว่าได้ช่องคนโอเคทุกคนเฮ้ยคนหนึ่งอยู่พุ่นน่ะนะแต่เขาอยู่นี่โอเคเลยไปไปเพื่อมันโหไปโหมาทุกคน มาเดียวมาเพื่เดียว,ยวทุกคนเดิมนมาเนี้นะไม่ได้พูดไม่ได้พูดมานำสาวพระไทยเพิ่นมีสบายก็เลยเพิ่นพักพรอมนมาเนี้บา้านนี้มีพาทุกคนบ้านนี้เรียบร้อยไปเก็บนะทุกคนไปท้าวาจงวายลายเนี่ยมันมันไม่เห็นกัน,นะกนเก็บมาซะตัตกทื้นเลยแหละ เสียดายอะไรก็หาะเมื่อกี้อยู่นี่นะ เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งไปเ,เพิ่มอีกทุกคนเลยไปจุดเชือกสาวไปนี่แหละโอ้ก็หอบแบบมีทันนิ้งหลบแ่ทันนิ้ง ตาได้สองคนคักเลยทุกนเลยคนหนึ่งอ่ะเผาโกนี่คนหนึ่งอ่ะเผาโกกพุ่นนะโกกตกเขา้อาางทวนะิบสองคนเนาผาภูละกกคักแห่งอะไรนี่มันโหไปโหมาแล้ทุกคนเนั่งอยูนเฮิงเถิบมันไม่อยอมไปพนช้ำเขาเลยหมาพี่จาะโกงอย่ก,กระลายทำนิบเลยนีงตัวหนึ่งไปทั้งไปทัป้งทิบเลยมันโหไปพ่นนี่เลยทุกคนนั่งย่างนี้เราเบิ่งก่อน้า,า่ามัน แวามาันมีมาพี่ก็ึงนำไปก็คุ่นตัวนี้ค้างทุกคนปาถมน้ำผดนทุกคนน้ำมาลินแมวเออเด็เอาอะไร ว่ะทุกคนได้เวลาเดินทางต่ออีกบันนี่ไปกับครูใจยางคือเก้าทุกคนมันนี่ลวยเดียวบันนี่ลวยเดียวลุยเดียวซาวไ่ยมีสบายผููเดียวก็ไปพี่น้องเลยเจือเขมักเลย <laughs> กันว่ได้มาป่าือรู้สึกว่าอารมณ์ดีนะทุกคนมีหอยยิ้มอ่อนนะ <laughs> น,นะกันยูเฮนจัก็เดินแล้วกอนเลยอยูอยูได้กันมื้อหนึ่งสองมือ้อเฮยู่เป็นทิศเป็นเดินเนี่ยแหละทุกคนใครแต่เอารถท้ายยู่เฮนนะ ปไปติดตามกันทุกนคนค่อยค่อยๆได้เปินเน่มเต่มเงอนน่นะได้แล้วนก40ตัวทุกคนเลยเพร่จละทางเาไปยังไกงทุกคนได้ขึ้นภูไปหาเลาะหาหญิงอยู่หาก,กิ่นมือตอนขอบครัว ก่อนไว้เอาหอดบอลหอดกรไปหาอยู่หากินนุกคนบนเนี้หาหล่อตามใจผู้ตัวนี้แหละหาหล่อเชือกกรปุหล่อหันยิงเลยเสื้อกระปุกหมาโมนี่สี่สิบแปดล้านทุกคนเสื้อผู้เดียวโมนี้แต่เ <c> ธ <oughs> อเส,สื้อกับชากับชาผู้ไทยปัน่นปั่นผู้ละสาวไปล้างโมนี้เสื้อผู้เดียวเลย sơ tầm hòn đi rồi có sáng kiệt đường Họ tới đây Mình kênh kênh là sơ Họ đi kênh kênh được Sơ rồi, đúng không? Đúng không? กลับแล้วทุกคนไปหาเอยูเอจินขอบบนหาปั่นเข่าทุกคนมาแต่เช้าเช้าทุกคนเอาแต่ร์เฮนแต่เช้าเพิ่นยังไม่ได้กินข้าวเท่ทุกคนเลยปั่นเข่าเช้าช่องซ้ำขำหนึ่งเรื่งข้าวสุกเลยกับออแต่ร์เฮนมาเลย ผูหลมดูกันเลยปัจจุบันสงสังดปัจจุบันมือน่อเอามาป่าลมลด ยิงแม่งทุกคนเลยใหญ่ยิข้าวแทบอันนี้เขาจะใหญ่ยิข้าวแทบนะคันเพลพวกกินข้าวมีแทบนะมันค่อยทุกคนเขาประกาศแล้วนะว่าแทบแน่นอนเขาจะพามาแต่สามมงเ้าห้ามงแรงเขาจะยิงพากินเขาเมื่อนี้ยแทบประเทศไทยมานำเอาเอดบินโหนง่ายๆทุกคนเลย จ,จับแจวเอาถ้าซาไปรมาในเอ็ดแกงเนี่ยวนนำมันฮอนๆเดทุคคนแต่ไม่ทำามาพูดเดีเอ็เป็นหนุงง่างยๆเดทุกคนด้นี่ก็หิวเขาแหงเลย <c oughs> ปันเขาชอสัม้มปันเต่แต่เช้าเดีคนเน้มาเด้อคับผู้ว่งว่ากมากินข้าวปลาํนบานพูไทยมือน,นี่ เจอเมอเติ้งเน,น,นี่ยนะทุกคนเออเันูพูดมันเข้มข้น,นอ่ะนะแต่ว่าเป็นเพชรโนโน่ดีแสบสูตรของคอย จะกินของแซ่บต้องเจอเย็นๆพี่น้องเลยปีแหมๆจำแจว่วคีซูปแต่ว่าแจ๋น้ำพักทุกคนแซ่บขนาดเลยมาๆมาๆพ่อแม่พี่นอ้องกันเพื่อเพื่จะมาก็มาได้เด้อยินดีนะบ,บุตรสุขสุขคน <c oughs> แต่ว่าไม่รับประกันทุกคนเลยว่าสิได้ของกินแซ่บๆบ่ก็คือคือ,ค,อ,ค,อ,ค,อคือเคยเฮ็ดน,น้ำกันนะทุกคน มันเท่ก็ม <ar> ้ามันเท่ก <thoroughly doors> ็ม um, ีม้าทกคนเลยมัเท่าก็ได้กินอาหารมันเท่ก็ได้กินแจมแจ๊กฮีชูเผาวายทุกคนก็มีว่ากันพอเจอหามักทุกคนเลยก็ได้่หามาป้ารู้สึกว่ามีควาะทุกคนเพื่อย่อเพื่อกระยามีชนเจอทุกคนเลยเอแต่สิ่งที่หามักกับพอทุกคนเพื่อย่อว่าเนบเพื่อย่อว่าไม่ดีกระยาทุกคนแต่ว่าเขาเอาหูแกเจอเขาทุกคนดีหรือไม่ดีก็ได้ หอมแล้วหอมแล้วพี่น้องเอ้ยเตะดังแล้วจะมาตำแจ่วบ่เนี่ยตำแจ่วน้ำพักหรือว่าแจ่วขี้สูบทุกคนกินกับนี่ปีกนกแฮมแฮมบ่ห้มหมามก่อนห้ามก่อนอัมรัมพี่น้องเอ้ยคันปผูผู้ยังไม่เคยกินปีกนกตำแจ่วน้ำพักหรือว่าแจ่วขี้สูบเลยอย่าเผาตายพี่น้องกินก่อนถึงตาย คือว่าแบแสบเลยมิแสบลองเบิ่งก็คือว่าวอะไรเป็น้องเลยในยู่แนวกินก็นขึ้นกับผู้มักกัะผู้มีมักกับมีแซบคือว่าวอะไรคือไปป้ายแหละกันผู้มีมักกับมีโมนทุกคนกันผู้มักกับโมนคือคอยในโมนมามาป่านี่ยไม้นึง,นงถืบโบมาไม้ท่าน,นี่แหละสะอาจดจีด๊ด เดี๋ยวลสุกแล้วบ่เดี๋ยวแลวสักนี่นี่เอามาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเพ่อสุขุทุกคนกินเขาน้ำกันเด้อกินสองตัวพอทุกคนเลยสามตัวเอามือตอนเด็กน้อยกินไปสองตัวสามตัวเอามือ อ่าะะดินจะทานจะปลาดจะเขาจะดินจะดอนอน,นี่โรน,นี้ปุญญาใจใหญ่นะคารับวันนี้มันเข้ารุมร้านเดอ้อรานมาคุยกินกันท่องอีทามไปเราโชว์ความมันได้มาเพืเดียวมือนนี่ ชาวประเไทยเดนมาล้ำอยู่ทุกคนเลยแต่เพอมีสบายซ้อมเมอ่อเลยมีสบายนะแต่ลงแต่ป้าเหมือน,นั้นเนาะลงไปเพิ่มเพิ่มมีสบายเลย เอเมือต่อดูสายสองคนขอขอดัดปะข้าเจ้าทุกคนเลยกระดิกสีเลาะกัาบไ้แบบนี้เลาะเมือทุกคนเลยสได้กับกันแล้วเลยเลาะหาอยู่หากินเมือเลยกันเพื่อนพวกข้าขิ่งก็พวกเก็บจุ่ยลายเด้อขอให้อยู่ดีแม่งเบริร์สกูทุกคนกดเจ็บได้ขับไปเชิญบีมีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตแต่ละคนนะ อยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยเป็นชศรษฐีเงินทองสบายดี